สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 นะครับไม่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมันมีบรรยากาศครับ อ๋อมีกระบือเข้าสนามนะครับพอสมควรอยู่ประมาณ20ตัวนะครับ ประมาณ20นะครับ มันนี้ก็พอมีให้ได้เบิ่งอยู่ เอาในห้อยในห่างกับ เจรจากันอยู่นะครับนี่ พอไปได้นะครับ หนุ่มหน่อยๆนะครับร้อยพอพันหนุ่มหน่อยๆร้อยพอพัน สูง130นะครับ ห้อยว่า ซื้อมา มันเปิด23นะครับร้อยนี่นะครับ ครับ หนุ่มหน่อยสูง130หนาๆนะครับ หนาๆ เดี๋ยวมินพาไปเบิ่งกันนะท่าน โอ้ย สาวแขะวะเนี่ย <laughs> เอ้า สาวนี่สาวแขะวะครับนี่ หนาคือแก่ <laughs> 120 เอ้า120บวกนิดหน่อย นะครับ นะครับ สูง120บวก125นะครับ นะครับ ได้ครับ ดำไม่ผิวเข้มเด้ติดมูลาว่า <laughs> ค่าจะบาทนะครับแบบนี้
14,500จ้ะ
14,500เป็นไง ไปได้อยู่ดอก130ได้อยู่ดอก 14,500ไปโอ้ ตื่นสนามจังหน่อย ครับ หัวตะมาตลาดไหมนะครับ 14,500เป็นโอ้สาวหน่อยนะครับรอได้รถได้เป็นนะครับ ออกอีสานเราเก่าจังหน่อยนะครับได้125บวกโอ้ 125บวกไปประมาณนี้แหละนะครับ เขา เครื่องกระบวมเนี่ยแหละนะครับสาวไก่นี่แล้วนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
099
099
157
157
4941
4941นะครับหนูนางฟาร์มครับสนใจก็โทรมาสอบถามมึงนะ หุ่นท่ายางสวยอยู่นะครับ ครับหางดีนะครับ
สาวพร้อมผสม
สาวพร้อมผสมพี่น้องเครื่องบวมๆแล้วนะครับ นะครับ สูง120บวกนะครับ เอานะครับ อยู่กลางๆนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ทางนี้เพิ่นซื้อควายน้อยกันบ่ ครับ ผู้ชมหลายๆเป็น ไม่ เพิ่นได้ซื้อควายน้อย เป็นต่อ อย่าง 3,500 สองตัว 13,500 <laughs> คู่นี้วะ สูง 115 บวก 120 นะครับ เขาก็ได้เขาก็เริ่มสิจับนะแต่ว่าเขายาวเลยนะครับ เด็กน้อยๆหน้าแก่นะครับ มื้อนี้มีแต่ควายน้อยหน้าแก่ๆนะครับ ใส่มินินะครับ สองตัว 13,500 นะครับ เอาผู้แม่ตัวนี้กันหาซาลีนะครับ ครับ ผู้หนึ่งแม่หนึ่งนะครับ ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง 13,500 เอาทางนี้เวียดนามกำลังซื้อ ควายอยู่นะครับ
เจ้าตัวละร้อยนะเอา เอาตัวละร้อยนะนั่นให้กัน เออ
อืม
เอา ตัวละร้อยนะ ไปซื้อแม่นรถนะตาทวน
<laughs> อืม อืม อืม
อยากให้มาจักเศร้าเทวดาบุญ
ครับ
บ่เทวดา
อืม
น้ำบ่เฮียเลย
แป๊บเดียวตอนนี้เธอผมต่อให้แป๊บเดียวต่อนี้ต่อตัวนึงต่อตัวนี้16,000 หรือใครขาย
ตาทวนว่าให้16,000ว่าซั่นพ่อเอาบ่ล่ะพ่อเอา
อืม อืม
เอา เว้า
ได้
ให้16,000ไปให้หลายกว่าเราอยู่ดอก เท่าไหร่เจ้าความ
อืม
เสี่ยวคันมึงจะให้เฮิรนเสี่ยช่วยหลวงพ่อ
แม่ลูก
โอ้ยมานำกันเนาะโอ้ยฮะ
อืม คู่นั้น25 นะครับ สาวนะครับ สาวหา นะครับ นี่สาวหน่อยนะครับ 12,500
ด่วนเราก็จะลงหลายเถอะ คู่นี่แม่น ห้องตัวละมันก็10 28ห้อง25ขาย25ตัวละพี่ ฮะ
สองตัวสาวหา
แม่นโอ้ยเราลงหลายโพดหลาย
ลงสาวหน่อยโอ้นะ สองตัวสาวหน่อย สาวหน่อยสูงร้อยแต่103 125บวก130นะครับ สองตัวสาวห้าตัวละ12,500นะครับ ปันคักวันเนี่ย วันนี้นะครับ ห่างเวียดนามซื้ออ่อนครับซื้อถือคักนะครับ
สาวหา แต่ก็มันออกมาเพีย โอ้ยแต่เก่าเราขาย มันเป็นแบบไหน มันซื้อถูก
มื้อนี้ ถือคักถือเนี่ยนะครับมื้อนี้ลงแห้งนะครับ มันขายยากนะครับขายยากครับ ขายออกแหละนะครับถือก็ขายนะครับ แห้ง ติดมือไปโดนแห้งหนักไปหนานะครับ แต่ว่าสังเกตมื้อนี้มีแต่เราเก่านะครับ หน้าตาคือยังควายเพื่อนบ้าน เบิ่งเด้อ นะครับเบิ่งอาจจะมาจากทางเหนือนะมันเบิ่งหน้าตาแล้ว <laughs> เบิ่งหน้าตาแล้วเป็นเราเก่านะครับ คือจัง นะครับ ควายไหลลงมาจากทางเหนือหมดแล้วนะครับ น้ำหลากอยู่นะครับก็อาจจะมีการปล่อยเทขายออกนะครับเพราะว่า ทางพุ่นบ่มีคอก เลี้ยงนะครับพื้นที่บ่เหมาะสมกับการเลี้ยงปศุสัตว์นะครับ น้ำท่วมอยู่น้ำหลากอยู่นะครับ ตั้งแต่ตากลงมาฮอดพิษณุโลกนะครับ ป่าโมกก็ท่วมอีกแล้วนะพนังแตก เบิ่งข่าวมากนะครับช่วงนี้นะครับโอ้ครับช่วงนี้ก็ทำใจเอาละนะครับทำใจเอานะครับ เพราะว่า แต่ว่าสะดุ้งอีหลีนะครับ แม่ลูกโคมแม่ลูกก็บ่ถึงนะครับสามเปิดมา20,000กว่าๆเท่านั้นเด้ โคมแม่ลูกก็25,000นี่สูง130ทางนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะมื้อนี้เวียดนามที่มุกดาหารเขานะครับทางโซนควาย2คนนะครับ บักผู้ใหญ่ๆก็แค่20,000นะ บักผู้ใหญ่ๆก็20,000เนี่ย บักผู้ใหญ่สูง127บวก130นะครับ ตัวผู้หนาๆพี่น้องเอ้ย20,000พอนะ นะ ช่วงนี้น่าจะ สถานการณ์น่าจะ ดึงตึงลงไปถึงสิ้นปีนะครับ มกราค่อยว่ากันนะครับคุณนะครับตรุษจีนนะครับ อาจจะดีดขึ้นอีกรอบนึงตรุษจีนครับ ช่วงนี้ก็ประคองไปละนะครับ ช่วงนี้ประคองเอานะครับ อ่อนอ่อนอีหลีนะครับ ครับค่อนข้างจะ ซบซบเศร้าๆจังหน่อยนะครับ ราคาก็อ่อนอ่อน ซบเศร้าละอ่อนครับผมนะครับ ขายยาก เวียดนามมาซื้อไปก็ติดมือกัน <laughs> เวียดนามมาติดมือกันนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำท่วมเวียดนามนะครับ